สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงหลวงปู่ตื้อนะครับ หรือว่าพระอาจารย์ตื้อนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์ตื้อนะครับ อ่าวัดป่าสามัคคีธรรมเชียงใหม่นะ เป็นเหรียญหน้าวัวนะครับ ออกปีหนึ่งสามนะ รุ่นนี้สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ หลักๆก็คือแยกได้สอง สองแบบนะครับ สองตัวตัดนะครับ สองตัวตัด อ่า สองเหรียญนี้จะเป็นที่เขาเล่นกันนะครับ ก็คือฟันเฟืองเนาะ ที่ว่าวงการเขานิยมมานะครับ นะ ฟันเฟืองดูยังไง นี่นะครับ นี่นะ ซ้ายล่าง เห็นไหมครับ เหมือนเหรียญเฟืองสมัยก่อนนะ ส่วนเหรียญนี้เป็นตัวตัดธรรมดานะ ไม่มีเฟืองนะ เห็นไหม มีสองตัวตัด แต่ว่าเป็นเหรียญแท้ทั้งคู่นะ สองเหรียญแรกฟันเฟืองนะครับ อ่า เหรียญนี้ไม่ใช่ฟันเฟืองนะ เหรียญขวานี้ไม่ใช่ฟันเฟืองนะครับ อ่า ส่วนวิธีดูนะ ก็ เดี๋ยวผมลองใส่กล้องให้นะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ นี่ งานนี้เดี๋ยวกันนะ ไม่ตรงโฟกัส อันนี้เหรียญที่เป็นฟันเฟืองนะ นี่ นี่นะครับ ฟันเฟือง นี่นะครับ นี่ กล้องเลนไม่ค่อยดีนะ ผมว่า ผมลอง นะครับ นี่นะครับ มัวจังเลย อ่ะ ดูนี้แล้วกัน กล้องนี้ดีกว่า ชัดดี นะครับ นี่นะครับ ฟันเฟืองนะครับ นี่ ฟันเฟือง ก็จะมีเส้นสายฝนนะครับ วิ่งด้านหน้านะครับ นี่ เดี๋ยวพลิกให้ดู นี่นะครับ นะ เยอะๆเงี้ยนะ คมๆนะ นี่นะ โอกาสแท้สูงนะ ผิว น้ำเงินน้ำเงินเหลือบๆเงี้ยนะครับ นะ นี่ฟันเฟืองนะ นี่ก็ฟันเฟืองนะ นี่ นะครับ เห็นไหม นะครับ ส่วนนี้ อันนี้เป็นตัวตัดธรรมดานะ ตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับ เห็นไหม มีแต่ว่ามัน มันจะไม่คมอะ ไม่เท่านะ แล้ววิธีดูนะ คางจะซ้อนนะครับเนี่ย คางเนี่ยจะซ้อน เนี่ย สองชั้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวตัดธรรมดานะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวตัดนิยมเนี่ย จะไม่ซ้อนนะครับ เห็นไหม อ่า นะ เท่าที่ผมศึกษามานะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะ <laughs> อ่า อย่างเงี้ยนะ นี่ เห็นไหม ซ้อนๆเนี่ย นะครับ ดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญเนี่ยจะทรงนี้เลยนะ นะ นี่ กินไปทางขวานิด ขวามือเรานิดนึงทางซ้ายนี่จะหนากว่าทางขวานิดนึงนะ ช่องไฟนะครับ ตัดเอียงขวานิดนึง เจาะ นะครับ ถ้าพลิกด้านหลังนะ นี่เห็นไหม ทางเนี่ยเนื้อทางซ้ายเนี่ยจะหนากว่า เนื้อหูทางขวา เอาเป็นทางขวาซ้ายมือเราเนาะ ง่ายดี นะครับแบบนี้นะ ทั้งหมดเลยนะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ถ้าตัวตัดธรรมดาก็อยู่หลักพันนะ ถ้าตัวตัดนิยมก็ หลักหมื่นนะ หลักหมื่น ก็หมื่น หมื่นหน่อยๆนะ หมื่นบวกลบแล้วกันนะครับ หมื่นบวกลบ ส่วน